ครับ วันนี้ก็ผมก็ได้มาที่วัดเหมยงก็เลยพาท่าน มาดูบรรยากาศ รอบๆของวัดเหมยง เมื่อ ตอนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับ ในสมัยก่อนนี่ ที่นี่เป็นสถานที่ที่รุ่งเรืองมากมีความเจริญก้าวหน้านะครับ แต่ปัจจุบันก็เหลือแต่ซากปรักหักพัง ก็เป็นสิ่งหนึ่งทำให้เราได้เข้าใจความเป็นจริงว่าทุกสิ่ง มันไม่เที่ยง ไม่จีรังยั่งยืนนะครับ อย่างที่ท่านเห็น อดีต สวยงามใหญ่โตอลังการ เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ แต่ปัจจุบันก็เหลือแต่ซาก ซึ่งก็ ไม่สมบูรณ์ ปรักหักพังทรุดโทรมตามกาลเวลา ทำให้เรารู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนเป็นอนิจจัง อนิจจังในภาษาธรรมะก็แปลว่ามันไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัย ตามอายุไขของทุกสิ่งทุกอย่าง เคยเจริญสุดๆแต่สุดท้ายก็ ปรักหักพังเหลือแต่ซากปรักหักพัง ซึ่งก็เหลืออยู่เท่าที่เห็นณปัจจุบัน นะครับ ดังนั้นก็เหมือนชีวิตของพวกเรา จะมีวิกฤตอะไรที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือโควิด สิบเก้า ขณะนี้กำลังระบาด ก็ให้ท่านอย่าให้ท่านทุกคนมีสติอย่าไปหวาดกลัว แต่เราก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง ขณะเดียวกันเราต้องเข้าใจความเป็นจริงว่า ความทุกข์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันผ่านมาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรที่จะอยู่ยั่งยืนถาวร นะครับ มีความทุกข์มาเดี๋ยวความทุกข์ก็หมดไป ผมอย่างน้อยๆผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน สิ่งต่างๆที่ผมทำไป ก็คือคุณงามความดี เพราะผมก็ไม่ทราบว่าชีวิตของผมเนี่ย จะอยู่ได้ยืนยาวสักแค่ไหน ไม่ต้องโควิด สิบเก้า นะครับ แม้แต่ในปัจจุบัน อุบัติเหตุ หรือโรคร้ายมะเร็งต่างๆ ผมก็ไม่ทราบว่าผมเป็นหรือเปล่า แต่หากเรามีสติ เราเข้าใจความเป็นจริงเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต เราก็ใช้ชีวิตของเราที่เหลือ ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนให้เกิดประโยชน์กับสังคม และเรา จะร่วมมือร่วมใจกันผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ไม่ใช่ตัวใครตัวมัน เราไม่ฉวยโอกาส เราเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ อีกสิ่งหนึ่งอยากจะบอกท่านว่าที่ผมบอกว่าผมมีไอเดียที่อยากจะจัด มีการสวดพระปริตร นะที่อาคารปฏิบัติธรรมสุรัตนธรรมสถาน ทุกๆวันอาทิตย์สักประมาณ สิบโมง ถ้าท่านคิดว่า เป็นสิ่งที่ดีก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์กด เพื่อผมจะได้จัดโครงการดีๆโดยที่ท่านไม่ต้องมาที่อาคารปฏิบัติธรรม นะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแต่เรามาทำสิ่งที่ดีเรามาสวด พระปริตรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ในทั่วโลกและในประเทศไทยของเรานะครับ ขอบคุณครับ สุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์ครับ